น้องพีบอกว่าโดนเซลล์ฉีดยามา
ฉีดยามา
Aston Martin วันนี้อยากให้น้องพีเนี่ยมีโอกาสได้ขับแล้ว ฉีดยาให้พวกเราหน่อยว่า Aston Martin เนี่ย ได้ครอบครองแล้วเป็นยังไงครับ
ก็พี่ว่าใครที่สนใจนะครับผมอยากได้รถที่แบบว่าค่อนข้างจะ unique ค่อนข้างที่จะไม่เหมือนใครอย่างเงี้ยพี่ก็แนะนำ Aston Martin นะครับผมจริงๆคือ มันให้ feeling ที่มันแตกต่างจริงๆกับแบรนด์อื่นๆมากๆครับผมแล้วก็เอกลักษณ์เฉพาะตัวของทาง Aston เนี่ยก็มีเยอะมากๆเลย config ได้เยอะมากๆจริงๆนะครับก็อยากให้ทุกคนลองมาดูกัน แล้วก็ลองมา ไป test drive ก็ได้ไปสัมผัสประสบการณ์ว่าจริงๆ แล้วแบบเอ้ยเราชอบไม่ชอบหรือเปล่าอะไรเงี้ยครับผมหรือไม่ก็ไป config เล่นๆก็ได้ครับผมที่เนี่ยข้างบนนี้เลยครับที่พารากอนชั้น2 เนี่ยครับ
ชั้น 2นะครับมีโชว์รูม Aston Martin Bangkok นะครับ
ใช่ ก็ลองไป config ดูเล่นๆก็ได้ครับว่าเอ้ยมันมีอะไรบ้างมันมีฟังก์ชันอะไรบ้าง เพราะว่าพี่ว่ารถ Aston Martin มันจะซ้ำกันเนี่ยมันค่อนข้างยากมากๆเลยพี่ว่าทุกๆคันมีความแตกต่างกัน แล้วก็มัน config ได้เยอะจริงๆครับผมอยากให้ทุกคนลองไปดูกันครับกับ Aston Martin ครับผม
ไม่ได้มีแค่รุ่น Vantage นะครับที่เราจอดโชว์อยู่ด้านหน้าตรงนี้นะ Aston Martin มี
ครับ
line up หลายรุ่นมากนะครับ
ครับ
ก็มีทั้งซีรีส์ที่มีชื่อเสียงมาก ๆ อย่าง DB นะครับ
DB ครับผม ล่าสุดก็มี DB12 ด้วย
DB12 เพิ่งเปิดตัวที่ต่างประเทศไปนะครับน่าจะเปิดตัวในไทยเร็ว
ใช่ครับผม
ๆ นี้แล้ว
เร็วๆนี้ครับ
ต้องรอชมหรือว่าจะเป็นสไตล์ SUV สมรรถนะสูงอย่าง DBX นะครับ
DBX
ตอนนี้ก็มีให้เลือกเช่นเดียวกันดังนั้นแฟน
ครับ
Aston Martin ถ้าเกิดบอกว่าเอ๊ะรถทรงนี้เราอยากไปกัน 4 คนอยากไปกันเยอะหน่อยนะครับ ก็มีในตัวของ Line Up DBX ให้เราเลือกนะครับดังนั้นก็ใครสนใจเราเชิญชวนนะครับ
DBX
มีโชว์รูม Aston Martin Bangkok อยู่ชั้น 2 เดี๋ยวจบ session นี้แล้วนะครับ เราแวะไปดูกันได้
ครับ
ที่น้องพีบอกว่า config ได้เยอะมากเนี่ย
มีตัวนี้ด้วย F1 Edition ด้วยครับผมข้างบน
โอ้ใช่เป็น Vantage F1 Edition นะครับ
ใช่
อยากให้ทุกคนไปดูสวยจริงๆนะครับ
สวยมาก ๆ ครับ
config ได้ละเอียดมากอย่างที่น้องบอกเลย สีของเบาะเนี่ย โอ้โห สีของแค่หนังที่เราสามารถเลือกได้นะครับไปดูในโชว์รูมว่าแบบมันเลือกได้แบบระดับเป็นร้อยเฉดนะครับ
ครับ ใช่ครับผม
หรือแม้กระทั่งสีตัวถังข้างนอกสามารถเลือกได้ตาม character ของเราที่เราต้องการนะครับ
ใช่ครับ
เชิญชวนให้ทุกคนไปดูกันจริง ๆ ครับ
ได้ครับ
ตอนนี้เนี่ยน้องพีถือว่าเป็น Aston Martin Owner ละ
ครับ
นะครับ มีคลับอยู่ในประเทศไทยด้วยนะครับ เป็น Aston Martin Owner Club นะครับ แล้วก็ทาง Aston Martin Bangkok เองเนี่ยเขาก็มีกิจกรรมให้กับลูกค้าคนสำคัญ
ครับ
ของ Aston Martin อยู่แล้ว
ครับผม
ได้พอรับทราบกิจกรรมเหล่านี้บ้างไหมครับ
ก็ที่จริงก็พอรับทราบนะครับผมทาง Aston Martin เนี่ยเขาก็จะมีเป็น after service ที่แบบจะทักเรามาประจำเวลาเขามีงาน หรือว่ามีตัวใหม่ออกมาอะไรอย่างเงี้ยก็จะส่งข่าวมาบอกพี่ตลอด อย่างล่าสุดก็เหมือนได้ยินมาว่าก็จะมีพาไปดู F1 ที่สิงคโปร์ด้วยครับผม แล้วก็จริงๆในตัว Aston Martin เนี่ยเขาก็จะมีทริปที่จัดตลอดอยู่แล้วนะครับผมเป็นแบบขับรถในเนี่ยในเมืองไทยนี่แหละครับผมไปต่างจังหวัดด้วยออกทริปกันเป็นเหมือนแบบเป็น Family กันอะไรอย่างเงี้ยครับผมก็ถือว่าเป็นกิจกรรมที่น่าสนใจมากๆครับผม
วันหนึ่งมีโอกาสที่จะได้ไปร่วมในกิจกรรมที่ Aston Martin Bangkok จัดด้วยใช่ไหม
เขาไม่ชวนพี่สิ คุณจุ๋ยนะครับคุณจุ๋ยนะ
คุณจุ๋ยชวนไหมครับ ชวนนะครับ ยกนิ้วบอกเลยนะครับ เดี๋ยวกิจกรรม Aston Martin Owner Club นะครับ รอบหน้าอาจจะมีเซอร์ไพรส์ก็ได้นะครับ นอกจากนี้นะครับลูกค้าของ Aston Martin เองเนี่ยมีโอกาสที่ทาง Aston Martin Bangkok จะเชิญไปดูที่โรงงานประกอบรถ Aston Martin นะครับที่ประเทศอังกฤษด้วย
ครับ
แล้วก็อาจจะได้ไปขับรถ Aston Martin ที่ต่างประเทศทัศนียภาพสวยๆ แล้วก็มี Formula One อีกหลายสนามเลยนะครับ เพราะว่าปีนี้มาแรงจริงๆ กับทีม
ครับ
Aston Martin Racing นะครับที่กำลังแข่ง Formula One อย่างเข้มข้นกันอยู่นะครับ สุดท้ายแล้วครับ อยากให้น้องพีฝากกิจกรรมของ MGC Asia Mobility Expo นะครับที่จัดที่สยามพารากอนนะครับ จริงๆ ไม่ได้มีแค่area นี้นะ มีอีกหลายแบรนด์เลยนะครับ มีเรือ
ครับผม
Azimuth นะครับ มี Chris Craft นะครับด้านหลังมีอีกหลายแบรนด์นะครับที่อยู่ในเครือเดียวกันกับ
ครับ
MGC Asia รวมถึง Aston Martin ด้วยนะครับฝากเชิญชวน
ครับผม ได้ครับก็ยังไงเชิญชวนทุกคนแล้วกันนะครับก็พี่เองเป็นตัวแทนของทาง Aston Martin นะครับผมก็ยังไงฝากทุกคนมาดูรถ Aston กันด้วยแล้วก็อย่างที่พี่อู๋บอกเลยว่าก็มีแบรนด์อื่นๆด้วยนะครับยังไงก็ฝากไว้ที่งาน MGC นะครับ Asia Mobility ด้วยครับผม
ก็เชิญชวนกันมานะครับ ที่นี่รับรองเลยว่าไม่ผิดหวังโดยเฉพาะคนรักรถนะครับ อย่างพวกเราแล้วก็ สำหรับน้องพีพีด้วยนะครับ ที่วันนี้ได้มา เป็นยังไงบ้างครับกับ MGC Asia Mobility Expo ปีนี้ มีโอกาสโดนฉีดยาอีกไหมครับ
ฉีดยาไม่ไหวแล้วขอพักสัก2 ปีก่อนก็ได้ ก็เดี๋ยวรอเนี่ยรอพี่จุ๋ยให้ฟรีคันหนึ่งครับผม
คุณจุ๋ยเดี๋ยวน้องรอคุยด้วยเลยนะครับ ลงจากเวที ยาวเลยนะครับ น้องพีพีฝากผลงานตอนนี้หน่อยครับ
ได้ครับก็ หลังจากนี้นะครับผมก็สามารถติดตามผลงานของพีทั้งหมดได้นะครับทางโซเชียลมีเดียของทาง PP Krit Entertainment นะครับแล้วก็เดี๋ยวเย็นนี้มีอีกอีเวนต์หนึ่งยังไงก็ฝากไปเจอกันที่นู่นด้วยนะครับ
ไหนใครตามน้องพีพีไปที่เย็นนี้บ้างครับ กิจกรรมของน้อง ได้เจอกันอย่างเต็มอิ่มแน่ๆนะครับโหวันเสาร์แบบนี้น้องพีพียังกิจกรรมแน่นเลยนะครับ
ครับ เอาทำไมรถเป็นอ๋อ
กำลังจะโดนป้ายยาอะไรบางอย่างไหมครับ
เมื่อกี้อยู่ดีรถมันกลายเป็นสีส้มครับผม ครับ
น้องพีพีมีอะไรจะฝากถึงแฟนคลับบ้างครับวันนี้ มารอตั้งแต่ห้างเปิด
ก็ดีใจนะครับที่ได้มีโอกาสมาเจอทุกคนอีกครั้งหนึ่งนะครับผม เดี๋ยวไปเจอกันต่อตอนเย็น โอเค ไป config รถยัง โอเครู้เรื่อง
ไหนใครจบจากตรงนี้แล้วจะตามไปชั้น2มั้งครับ Aston Martin Bangkok นะครับ มีโชว์รูมอยู่ด้านบนนะครับ สามารถไปเลือกดูไป config รถนิดนึง เชิญชวนหน่อยนะครับ ฝากน้อง
ได้ครับก็เชิญชวนอีกรอบนะครับไป config รถกันนะครับผมข้างบนนะครับของทาง Aston Martin ก็อย่างที่พี่อู๋บอกไม่ได้มีแค่ Vantage นะครับผม Vantage ก็มีตัวเปิดประทุนด้วย Cabriolet DB DBX นะครับผมมีอีกเยอะเลยหลายรุ่นมากๆอยากฝากทุกคนไปดูกันด้วยครับ
ได้ฝ ใครที่สนใจนะครับ นอกจากที่เราสามารถไปชมรถใน line up ปัจจุบันของ Aston Martin หลากหลายรุ่นได้แล้วนะครับไปเลือก config รถได้นะครับ สามารถที่จะขอทดลองขับได้ด้วยนะครับสำหรับรุ่นที่สนใจนะครับ โชว์รูมของ Aston Martin นอกจากที่นี่เนี่ยที่ชั้น 2 สยามพารากอนเนี่ยก็ยังมีที่สาขาพระราม 3 ด้วยนะครับ
ครับ
ก็จะเป็นศูนย์ service อยู่ที่นั่นด้วยน้องพีพีเคยแวะไปด้วยใช่ไหมครับ
ได้ครับผม เคยแวะไปแล้วครับเคยที่จริงก็ไป Final Config ที่พระราม3มาครับผม
ไปเสียเงินที่นู่น
ไปเสียเงินที่นู่นครับ
ได้ครับ วันนี้ก็ต้องขอขอบคุณน้องพีพีมากๆนะครับ แล้วก็ขอบคุณแทนแฟนคลับทุกคนด้วยนะครับ มารออย่างยาวนานหวังว่าคงจะคุ้มค่าสมการรอคอยนะครับ ได้พูดคุยกับน้องใน passion เรื่องที่น้องสนใจเรื่องรถยนต์นะครับ น้องฝากผลงานเอาไว้มากมาย แล้วก็วันนี้ช่วงเย็นเนี่ยมีกิจกรรมต่อเนื่องด้วยนะครับที่เราหลายคนก็จะติดตามกันต่อไปนะครับ
ครับ ได้ครับ
ก็ขอฝากงาน MGC Asia Mobility Expo นะครับที่สยามพารากอนแห่งนี้ด้วยนะครับ ขอบคุณน้องพีพีอีกครั้งหนึ่งครับ
ขอบคุณครับขอบคุณพี่อู๋ครับขอบคุณครับ
เดี๋ยวจะขอถ่ายรูปร่วมกันนิดนึงนะครับ
ได้ครับ
เอาน้องถ่ายเดี่ยวก่อนนะครับ น้องพีพีขอสักครู่นะครับ เดี๋ยวขอ อ๋อครับผม น้องพีพียังอยู่กับเรานะครับ เดี๋ยวจะมี session ถ่ายรูปร่วมกันสักเล็กน้อยนะครับ แล้วก็จะมีของที่ระลึกมอบให้น้องพีพีด้วยครับ